กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะได้รู้ลึกกันละว่าจริงๆแล้วพี่ JACKIE เนี่ยใฝ่ฝันอยากเป็นนักพากย์บอลมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าไม่ครับ
จริงเหรอคะ
ความฝันในวัยเด็กคืออยากเป็นนักบอลทีมชาติ
การอยากเป็นนักบอลก็เลยทำให้เราต้องเข้าไปเรียนในวิทยาศาสตร์การกีฬาของนี่เลยหรือเปล่าคะ
ด้วยด้วยครับเป็นเหตุผลหนึ่ง
ค่ะ ก็เลยพอตอนม หก ปุ๊บก็เลยพยายามเอ็นให้เข้าคณะนี้ให้ได้
ก็ เลือกก็เลือกไว้นะฮะจริงก็เลือก
ค่ะแล้วได้เป็นไหมคะนักกีฬา
ก็ได้เป็นนะได้เป็นได้เป็นนักกีฬาแต่ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้ได้นิดนึงคือก็เหมือนกับว่าตอนพอเราเข้าไปเรียนแล้วอะโอ้โหเจอแบบพวกระดับเยาวชนทีมชาติพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบผ่านการฝึกมาเขาเก่งไง
อืม
เราก็เด็กเป็นเด็กที่ชอบเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยพอจะมีทักษะเล่นแค่นั้นเองแต่พอเราไปเล่นไปคัดเลือก
อืม
เราก็งงๆอะว่าเฮ้ยมันโหสนามมันกว้างใหญ่ขนาดนี้วิ่งมั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> ค่ะ
ก็คัดคัดไม่ติดคัดไม่ติดซึ่งตอนนั้นโค้ชก็เป็น อาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินนะฮะซึ่งก็เป็นอดีตโค้ชทีมชาติเลยเขาเป็นโค้ช
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเขาบอกเอ้ยเอ็งคัดไปติดก็มา ฝึกฟุตบอลได้นะอะไรอย่างงี้อยู่กับทีมได้พี่ก็เลยไปอยู่ทีมเป็นไปเป็นเจ้าที่ทีมเป็นพวก
อืม เจ้าหน้าที่ทีม
เด็กเก็บบอลเป็นทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เราอยากฝึกบอลไง
<laughs> เออ
เขาเราก็เล่นเหมือนเขาทุกอย่างเพียงแต่เราไม่ได้เป็นไงปีแรกเราคัดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยตลอดหนึ่งปีเนี่ยมันมันเหมือนกับเราได้มีวิชาแล้วอะ เราพัฒนาขึ้นแบบรุดหน้าเลยอะซึ่งทุกคนก็ยังแบบเฮ้ยเอออะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยนี่แค่เด็กเก็บบอลนะแค่เจ้าหน้าที่นะแล้วยังแบบเก่งในขนาดนี้
เออเออ อะไรเงี้ย ใช่ก็คือเขาก็ได้ฝึกกับเขาไง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เพื่อนก็เป็นโค้ชกันหลายคนละเป็นโค้ชไทยลีกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นก็สุดท้ายก็คือก็ได้ติดทีมอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ติดทีมของมหาวิทยาลัย
ก็ของจุฬาเนี่ยอืมใช่อืม
แล้วเคยไปได้แชมป์ไปได้อะไรของเขามาบ้าง
ก็มีก็ไปแข่งก็ได้ส่วนใหญ่จะได้เพราะจุฬานักบอลเก่งๆเยอะแต่ไม่ค่อยได้ลงหรอกก็เป็นก็เป็นตัวสำรองเออแต่ก็คือแต่คือเล่นพูดง่ายๆว่าเราเล่นบอลเป็น
ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ แล้วอยู่ช่วงไหนคะเป็นกองหน้ากองหลังหรือว่าเป็นเล่นกองกลาง
เล่นกองกลางครับกองกลางฮะอืม
ค่ะอย่างนี้โอกาสได้ยิงประตูก็
ก็ไม่ค่อยไม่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 มีไม่สถิติการยิงประตูศูนย์
<laughs> สวนเลย <laughs> แล้วอย่างนี้ก็แปลว่าจะต้องมีนักฟุตบอลในดวงใจใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าชอบเล่นกีฬาฟุตบอล
อ่า ก็ก็ถ้าคนไทยก็พี่ตุ๊กนะฮะพี่ตุ๊กปิยพงศ์อยู่แล้วต้องก็ใครๆเด็กๆผู้ชายก็ต้องพี่ตุ๊กปิยพงศ์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นเป็นเมืองนอกก็นักบอลลิเวอร์พูลก็ชอบหมดอยู่แล้วทุกคนที่ชอบมากก็
โค้ชไปเลยใช่ไหมคะ
ที่ชอบมากเป็นโค้ชนะฮะ
ค่ะ
เอ่อชื่อโยฮันครัฟอะไรเงี้ยเป็นเป็นคนที่
อืม
ที่เริ่มสร้างบาร์เซโลนาให้ยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันเนี้ยเขาเป็นคนเป็นคนเริ่ม
อืม ก็เหมือนชอบเรื่องราว
ชอบเรื่องราวใช่ชอบวิธีการของเขาการทำงานเขาเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยอืม
อ่า แบบนี้มีทีมในดวงใจไหมคะ
ก็เอานะ มีครับเที่ยวทุกคนน่าจะทราบ <laughs> ก็ลิเวอร์พูลนะฮะ
อ่าเดอะค็อปนั่นเอง
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาที่เราไปพากย์บอลกับทีมอย่างเช่นทีมโปรดของเราล่ะกับทีมคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามพี่มีวิธีการพากย์ยังไงบ้างอะคะ
ก็ถือว่าโชคดีอย่างที่ว่าคือผู้บรรยายเนี่ยมันมีสองคน คนแรกก็เป็นผู้บรรยายหลักผู้บรรยายหลักก็จะ
ค่ะ
บรรยายเกมเช่น อ่าคนนี้ส่งให้คนนั้นคนนั้นส่งอะไรเงี้ยเข้าเข้าไปแล้วหรืออะไรเงี้ยโยนมาอะไรเงี้ยแต่เราเป็นผู้บรรยายที่เป็นลักษณะเหมือน
ค่ะ
commentator ก็คือเราจะคอยให้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แท็กติก
ค่ะ ค่ะ
อ่าอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบมันจะเป็นอย่างนี้มันต้องแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเมืองไทยมันอาจจะลักษณะมันจะไม่ค่อยเหมือนฝรั่งเท่าไหร่
อ่า
เออบางทีคนก็เลยงงๆเฮ้ยตกลง
อืม
คนพากย์มีสองคนก็ไม่รู้ใครเป็นหลักเป็นรองอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่สำหรับถ้าพี่ทำพี่ก็จะแยกกับกับคนบรรยายหลักอย่างชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้อย่างเช่นเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราบรรยายเนี่ยมันก็แค่แค่เป็นการวิเคราะห์แทคติกตามภาพที่เกิดขึ้นให้ข้อมูล มันก็จะไม่มีอารมณ์หรือความรู้สึกเรื่อมร่วมอะไรมากมาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนก็จะมองว่าเฮ้ยโอเคเราเป็นกลางหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็สามารถดูได้
แต่ถ้าวันหนึ่งไม่แน่เราเป็นเป็นผู้บรรยายหลักเนี่ย คนอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยเพราะผู้บรรยายหลักเนี่ยมันจะต้องใส่
อ๋อ
feeling เข้าไปด้วย
ต้องใส่ feeling จะต้องรู้ตำแหน่งรู้ทุกอย่างรู้ข้อมูล
อ่าใช่ผู้ใช่ผู้ใหญ่หลักก็
ค่ะ
บอลไม่ถึงอะไรหน้าเขตโทษแล้วนู่นนี่อะไร
อืม
ว่านไป
ก็ถือว่าเป็น commentator ก็คือเป็นจุดที่สามารถวิเคราะห์ออกมานั่นเองใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วในส่วนของการวิเคราะห์เห็นบอกพี่
ใช่
JACKIE เนี่ยเป็นคนที่ข้อมูลแน่นมาก
ครับ
ในการหาข้อมูลของพี่ JACKIE พี่ JACKIE หายังไงบ้างอะคะ
ก็ข้อมูลมีสองส่วนด้วยกันคือส่วนแรกคือข้อมูลพื้นฐานที่เรา
ค่ะ
อ่าสะสมมานานแล้วตั้งแต่เป็นแฟนบอล
ค่ะ
จนมาเป็นเป็นนักข่าว
ค่ะ
ในตรงนั้นเรามันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วแล้วก็ส่วนที่สองคือการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆซึ่งซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วก็จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
ก็เหมือนก็ต้องเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพราะยิ่งข้อมูลเยอะก็เหมือนก็ยิ่งหลากหลายก็ก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
เลือกแหล่งข้อมูลใช่ครับใช่ ใช่ ใช่งั้นต้องเลือกต้องเลือก
ค่ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าพี่ JACKIE อยากรู้ข้อมูลนักเตะคนเนี้ยแต่เขาไม่มีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเลยแบบเนี้ยพี่
อืม
JACKIE ทำยังไงบ้างอะคะ
นักเตะคนนี้ไม่มีข้อมูล
คนนี้ไม่มีข้อมูลแบบว่าเชิงลึก
แสดงว่านักเตะคนนั้นเพิ่งเพิ่งเล่น <laughs> ถ้าเขาเล่นมาเนี่ยยังไงต้องมีถึงไม่มีในอินเทอร์เน็ตมันต้องผ่านเราต้องผ่านเราต้องรู้มามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อืม คือพูดง่ายๆว่านักเตะทุกคนที่ลงในสนามเราต้องรู้ข้อมูลเขามาก่อน
อ่าใช่เพราะฉะนั้นอย่างที่ที่น้องบอกคือนี่แหละคือข้อมูลส่วนใหม่ที่จะ
อืม
อัปเดตเข้ามาอ่าอย่างเช่นนักเตะที่เริ่มเล่นฟุตบอลหลังจากเนี้ยสักห้าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มันก็ต้องใหม่เดี๋ยวหรือเริ่มจากปีนี้มันก็ต้องเป็นคนใหม่
อืม
อันนี้เราก็ต้องต้องต้องสะสมเข้ามา
อืมแล้วนอกจากตรงนี้นอกจากที่เป็นพรีเมียร์ลีกปกติละก็ยังมีภาคเป็นของบอลสเปน
อืม อืม ครับด้วยด้วยแล้วก็บอลบอลสเปนเนี่ยจริงๆสมัยทำงานสยามกีฬานี่ก็ก็เป็นพื้นที่ของเราเป็นเหมือนกับเป็นคนบุกเบิกในสยามกีฬาอะไรเงี้ยเพราะไปเรียนภาษาสเปนด้วยอะไรเงี้ย
ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นแต่เราต้องรู้ข้อมูลแล้วนี่ถามอีกนิดนึงได้ไหมคะเวลาที่นักเตะอยู่ในสนามมีวิธีการจำแต่ละคนยังไงบ้างคะพี่แจ็คกี้
อืม ก็ก็ส่วนใหญ่ ก็ตำแหน่งเขาก็จะค่อนข้างเป๊ะอะไรเงี้ยเขาจะมีระบบการเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คนนั้นอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเป๊ะแต่ถ้าเขาจะสลับเนี่ยคือเราก็ดูในสนามเราก็ถ้าเรามีสมาธิเราจะเห็น
อืม
บางคนอาจจะเล่นปีกซ้ายแล้วก็ขยับมาอยู่ปีกขวาอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าเราเพลินแล้วไม่สนใจเนี่ย <laughs> เขาก็อยู่ปีกขวาแล้วเรายังไปพูดชื่อเขาอีกอะไรเงี้ยมันผิดไง
<laughs> ค่ะ
งั้นเราต้องมีสมาธินิดนึงอะไรเงี้ยดูว่าเออมันเป็นยังไงแล้วหลายๆทีมเนี่ยบางทีเขาเล่นเขาวางระบบไว้อย่างนี้จริงแต่พอเขาไปเล่นนักเตะจะสลับกัน
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเราพากคู่ใช่ไหมคะคนพากหลักบอกผิดอย่างเงี้ยเรามีการแก้ให้กันไหมคะ
ก็ก็เขียนในกระดาษให้เขา
อ๋อ
เขียนบอกอ่ะไม่ใช่นะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะแก้
ค่ะ
แต่เราจะไม่ไปพูดหักหน้าเขาใน
ค่ะ อืม
ครับสมมติเขาบอกว่าเจอราร์ดเลี้ยงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนั้นเป็นตอเลสสมมตินะ
อืมค่ะ
แล้วเราบอกไม่ใช่นะครับตอเลสอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมเหมือนเราไปหักหน้าเขาอะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
มันไม่ใช่มันมันผิดมารยาทเหมือนกันนะ
อ่ะก็ต้องเขียนบอกกัน
เขียนบอกเขาให้เขาแก้ของเขาเอง
อืม ค่ะ
เออนั่นก็ช่วยเขาได้ดีที่สุด
แล้วขอถามอีกนิดได้ไหมคะในส่วนยากที่สุดของการพากย์บอลคืออะไรคะ
ส่วนที่ยากที่สุดล่ะ
ยากที่สุดหรือว่าไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูล
ไม่ ใช่ถ้าเราเตรียมตัวดีเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยฮะเออ
อืม
ใช่เพราะว่า คือคือไม่รู้นะสาวส่วนตัวของเราเนี่ยนอกจากเตรียมข้อมูลเรื่องเรื่องแท็กติกเรื่องนักฟุตบอลแล้วมันเราก็จะมีข้อมูลที่เป็นเขาเรียกว่าความรู้รอบตัวอื่นๆอะไรเงี้ย
อืม
ดูประเด็นข่าวดูอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีซึ่งเป็นประจำอะไรเงี้ย
อืมก็เหมือนกับว่านอกจากความรู้เกี่ยวกับบอลแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ความรู้รอบตัว
ก็ต้องมีความรู้รอบตัวอื่นๆอีกด้วย
เราเป็นนักข่าวไงเราเป็นนักข่าวใช่
ค่ะ เอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ได้รู้และเส้นทางนะคะสู่การเป็นนักพากย์บอลมืออาชีพนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเราอยากจะรู้ในรายละเอียดของ ในงานอดิเรกปกติแล้วเป็นคนแบบที่เราเห็นหรือเปล่านะคะ
ครับ
istyle เป็นแบบไหนแล้วก็คำแนะนำดีๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักพากย์บอลมืออาชีพติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ